ข่าวความคืบหน้าด้านหลังน้ำตกแสงอีเกิ้ง ที่บวรราชธานีอโศก หลังจากที่น้ำตกแสงอีเกิ้งได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาใช้บริการตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวไม่แพ้น้ำตกจุดอื่นๆในสวนน้ำบ้านราช ในรอบสัปดาห์นี้ คุณเปียพลังจิตคชสารทองหนึ่งในศิลปินผู้ดูแล ได้เล่าถึงความคืบหน้าในการสร้างน้ำตกแสงอีเกิ้ง แก่ทีมสื่อบ้านราชเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ค่ะ
เก็บงานด้านหลังครับ กำลังเก็บงานด้านหลัง
อ๋อ
ในห้องฮะข้างหน้าใช้ประโยชน์ได้แล้ว ใช้งานเป็นน้ำตกได้แล้วแต่ส่วนด้านหลังยังยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ก็เลยกำลังทำกันครับ แล้วเหลือลงสีฮะ
เหลือลงสีนะคะ
ครับ ก็ไว้เป็นที่นั่งไว้ตามมุมต่างๆเวลาพ่อแม่พี่น้องเรามา ก็มีโต๊ะตัวกลางตัวนึง
ค่ะค่ะ
แต่ส่วนนี้จะเป็นที่พัก ก็จะเป็น กุฏิ
อ๋อสามารถเข้าไปพักข้างในได้เลยนะคะ
ที่พักท่านสมณะ ใช่ครับ
บันได
นี่เป็นบันไดทางขึ้นขึ้น อ่า เอามาดูในห้องครับ
อืม
อ่าครับผม นี่ด้านนอกนั่นเป็นน้ำตกนะฮะ
ค่ะ
ด้านในก็เป็นที่อยู่
ค่ะ แล้วตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหน้าต่างเหรอคะ
อ่านี่เป็นหน้าต่างครับ หน้าต่าง ให้ลมมันเข้า
โอเคไปแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวพาขึ้นไปนะครับ อ่าภาพสามร้อยหกสิบองศา นี่ก็เป็นชั้นบนนะครับ
ข่าวบรรยากาศร้านกล้าพันไม้ หลังงานตลาดอารยะครั้งที่ สี่สิบสอง ที่สวนกล้าพันไม้ด้านหน้าบวรราชธานีอโศก ตั้งแต่หลังงานตลาดอารยะเป็นต้นมา ได้ต่อยอดการขายกล้าพันไม้ต่างๆ อย่างต่อเนื่องจนถึงวันนี้ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก คุณมุทิตาสุคันธนาค ได้ให้สัมภาษณ์แก่ทีมสื่อบุญนิยมดังนี้ค่ะ
เรื่อยๆอะค่ะ แต่เวลาบางครั้งก็มาเยอะเหมือนกัน สามสี่สามสี่เจ้าอ่ะสี่รายลูกค้ามา อันนี้ไม้ผลฝรั่งไร้เมล็ด สี่สิบห้าบาทค่ะ อันนี้ไร้เมล็ด มะพร้าวกะทิร้อยหกสิบบาทค่ะเอ่ออันนี้กินเนื้อเลยค่ะ มันเป็นแบบฉ่ำๆเนื้อออกหวานๆมันๆ ส่วนไอ้มะพร้าวน้ำหอมนี่กินน้ำค่ะกินน้ำแล้วก็กินเนื้ออ่อนนะคะ พริกค่ะพริกกระถางละสามสิบบาทนะคะแล้วก็มีมะม่วงค่ะค่ะมะม่วงก็หลากหลายพันธุ์ค่ะค่ะน้ำดอกไม้ติดทองค่ะอันนี้กินสุกเป็นมะม่วงกินสุกหมอนทองนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะต้น ค่ะ ค่ะมะนาวแป้นพิจิตรค่ะจะหอมแล้วจะทนโรคค่ะ
นอกจากคุณมุทิตาแล้วยังมีคุณอำนาจสุคันธนาค รวมถึงคุณอีทบุญทริก จันศรีและจิตอาสาท่านอื่นๆ ได้เวียนกันเข้าไปช่วยขายต้นไม้ด้วยค่ะ การตอบรับของลูกค้าก็เป็นไปได้ด้วยดีที่ได้มีกล้าพันธุ์ชนิดต่างๆ ให้ได้เลือกไปเติมเต็มสีเขียวชอุ่มให้แก่บ้านและที่ทำงานด้วยค่ะ
มาบ่อยค่ะ ลูกลูกเขาชอบ แล้วก็ชอบบรรยากาศอ่ะก็คือแถวนี้เขาไม่มีที่ไปหรอกเขาก็มาที่นี่กันหมดอ่ะ
มาจากในค่ายครับ ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ครับ มาบ่อยอยู่ครับ
มาบ่อยอยู่
<laughs> มาเลือกซื้อของครับ
ข่าวความตื่นตัวการเลือกตั้ง สส ใกล้ถึงวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้ามาทุกที ที่บวรราชธานีอโศก ชาวชุมชนได้รวมพลังกันแสดงจุดยืนทางการเมืองเพื่อสนับสนุนคนดีให้ได้มีโอกาสกลับมาปกครองบ้านเมือง ในเวลาตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ชั้นล่างเฮือนศูนย์ศูนย์ และที่สวนน้ำหน้าองค์พระพุทโธ มีบรรยากาศการแสดงกิจกรรมร่วมกันมาแบ่งปันค่ะ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
นอกเหนือจากนี้ที่อุทยานบุญนิยมร้านอาหารมังสวิรัติของชาวบุญนิยมก็มีบรรยากาศการแสดงจุดยืนการเลือกตั้งผู้แทนของชาวบุญนิยมโดยเริ่มดาวกระจายไปตามร้านต่างๆในบริเวณอุทยานบุญนิยมค่ะ
สองได้ลุงตู่เลือกลุงตู่ดูแลปากท้องนะพ่อแม่พี่น้องเบอร์ยี่สิบสองได้ลุงตู่ นะพ่อแม่พี่น้องเบอร์ยี่สิบสองได้ลุงตู่เลือกลุงตู่ดูแลปากท้องนะพ่อแม่พี่น้องเบอร์ยี่สิบสองได้ลุงตู่ สะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่
การดาวกระจายแบบซอฟต์พาวเวอร์ของชาวบุญนิยมอาจจะกระจายไปตามจุดต่างๆเพื่อเพิ่มพลังการสนับสนุนคนดีให้มากขึ้นเพื่อให้ได้คนดีกลับเข้ามาบริหารประเทศของเราต่อค่ะ
ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่